คุณจาตุรนต์ครับ อย่างนี้ฮะ ประเด็นเอาวันนี้ก่อนเลย คุณหมอชลน่านเนี่ยไปพูดกับรายการพี่ยุทธนะฮะ
ครับ
คุณจาตุรนต์บอกว่าถ้า1 2จัดไม่ได้ก็ต้อง3คือภูมิใจไทยอ่ะเอาตกลงนี่มันมีแผนการนี้อยู่ในของเพื่อไทยด้วยเหรอฮะ
ผมเข้าใจว่าคงเป็นการพูดไปตามลำดับ
ครับ
พูดถึงเรื่องไปตามลำดับ เพราะว่า
อืม
ถ้าเพื่อไทยเสนอเดี๋ยวนี้ ตามมติของรัฐสภา มันถ้าเสนอครั้งหนึ่งแล้วไม่ผ่านก็ในสมัยประชุมนี้ก็เสนออีกไม่ได้ใช่ไหม
ครับณตอนนี้
แล้วคนอื่นของเพื่อไทยแคนดิเดตคนอื่นก็คงไม่มี มันก็ต้องเป็นพรรคอื่นอ่ะความจริงจะใช้คำว่าพรรคที่สามมันก็ไม่ต้องใครส่งไม้ต่อให้ใคร
ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่พรรคที่ยังมีแคนดิเดตอยู่เขาก็จะไปพิจารณากันเองเขาอาจจะเป็นใครเราก็ไม่รู้
อืม
แต่เขาคงคิดเร็วๆว่าก็
ครับ
ที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรแบบนั้น
อ๋อครับๆ
มันก็อย่างรองประธานสภาพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ได้เสนอนี่ก็เป็นรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมที่เสนอแล้วแพ้ไปอ่ะ
อา ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีหลักเกณฑ์อะไรมีหลักเกณฑ์มันก็คือว่า
เออๆ ๆถ้าให้ อา
ต้องมีสสเสนอแคนดิเดตที่ยังไม่เคยถูกเสนอมาก่อน
ครับ อืม ๆ
เขาก็ต้องไปตกลงกันถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทย ตั้งนายกไม่ได้
ครับ อืม ๆ
ในคราวที่จะถึงนี้
อา ก็ต้องเป็นลำดับต่อไป อา
ครับครับ
ครับ คุณจาตุรนต์ครับ
ตอนนี้มันเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อา ครับ ๆ คุณจาตุรนต์วันนี้เนี่ย ข่าวที่ออกมาล่าสุดคือผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย บอกว่าจะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญนะฮะให้วินิจฉัยกรณีที่ว่าสภาลงมติโหวตนายกซ้ำที่บอกว่าเป็นญัตติเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ย ณ ตอนนี้ในมุมของคุณจาตุรนต์คิดว่ามันมีโอกาสที่จะส่งให้คุณพิธากลับมาเป็นนายกอีกรอบไหมฮะ
ก็ ผมไม่แน่ใจข้อกฎหมายนะแต่ว่าถ้าผู้ตรวจการเขาประชุมและมีมติอย่างนั้นแสดงว่าเขาเห็นว่าเขาสามารถเสนอได้
ครับ ครับ
และมันก็น่าจะมีโอกาสที่ศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาแต่เท่าที่ฟังความเห็นทางกฎหมายมาเนี่ย
ครับ
คนก็เห็นเป็นสองทางคือ
ครับ
หนึ่งคือรับพิจารณาได้ เพราะมันเป็นเรื่อง
อืม
ที่เกิดความเสียหายต่อบุคคลก็คือคนแคนดิเดตเขาเกิดความเสียหาย
ครับ
อีกอย่างก็
อืม
อาจจะเป็นความเสียหายต่อ การเลือกนายกต่อไปเพราะมันเสนอขึ้นได้ครั้งเดียวในสมัยประชุมหนึ่งหนึ่ง มันก็มีเหตุผลทางนี้ อีกทางหนึ่งเขาก็บอกว่า มันอาจจะกลายเป็นถูกมองว่าศาลรัฐธรรมนูญแทรกแซ
ครับ
งการทำงานของรัฐสภา แต่ทีนี้เรื่องนี้มันถ้าในความเข้าใจผมนะคือเรื่องนี้มันเป็นการใช้ข้อบังคับ
อืม
ไปหักล้างรัฐธรรมนูญซึ่งมันไม่ถูก
ครับ อืมอืมอืม
ทีนี้มันเกิดไปทำความเสียหายแก่บุคคลก็คือว่าคนที่เขาเป็นแคนดิเดตเขาควรจะสามารถได้รับการเสนอได้อีก
ครับ
ทั้งความจริงเสนอแล้วด้วยซ้ำ และไม่ได้โหวตใช่ไหมครับเขาก็มีความเสียหายเกิดขึ้นกับอีกอย่างคือมันจะกลายเป็น
อืม ครับ อืม
กติกาที่จำกัดการเสนอแคนดิเดตให้โหวตในสภาของพรรคการเมืองและมันก็จะมีโอกาสไหลไปสู่
ครับ
การมีนายกคนนอกได้ง่ายเรื่องนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแหละครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับพิจารณาไหมแล้วก็จะสั่งให้ชะลอการลงมติการโหวตนายก
อืม ครับ
ออกไปหรือไม่มันก็จะรู้กันในวันพรุ่งนี้ก็รู้ว่ารับหรือไม่รับใช่ไหมครับและถ้ารับ
อืมอืม ครับ
วันพุธก็น่าจะต้องรู้ว่าวินิจฉัยอย่างไรเพราะมันเป็น เรื่องไม่ต้องมีรายละเอียดอะไรมากมันด่วนแล้วมันก็ไม่มี
เรื่องด่วน ครับ
ข้อเท็จจริงอะไรมากมายก็แค่
อืม
รู้ว่าโหวตกันไปยังไง
เออๆ
อภิปรายโต้แย้งกันไปยังไงมาตราก็มีไม่กี่ มาตรารัฐธรรมนูญก็มีแค่สองมาตรา
ครับ
ข้อบังคับก็มีแค่ จริงๆก็มีแค่2ข้อเอง
อืมๆๆครับคุณจาตุรนต์ครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่วันนี้ตั้งใจอยากจะมาถามคุณจาตุรนต์ก็คือว่าคุณจาตุรนต์เป็นคนของพรรคเพื่อไทยที่ออกมาโพสต์ว่าการหารือกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นและไม่มีประโยชน์ แต่อีกมุมหนึ่งคือเพื่อไทยเนี่ยไปหารือมาหมดแล้วนะฮะทั้งรวมไทยสร้างชาติทั้งพลังประชารัฐ ตรงนี้เนี่ยในพรรคได้มีการคุยกันก่อนไหมครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมภาพชนแก้วช็อกมิ้นมิ้นช็อกมันออกมายิ้มกันเริงร่าแล้วเนี่ยคนก็มาถามหาคุณจาตุรนต์ถามหาคุณณัฐวุฒิคุณจาตุรนต์ก็ออกมาทวีตเหมือนกับสวนทางกับสิ่งที่แกนนำพรรคบางท่านทำไปอย่างเงี้ยฮะ
ก็ ไม่มีการหารือกันมาก่อนเพราะว่า
ครับ
เข้าใจว่าคณะกรรมการบริหารเขามอบ คณะที่ไปเจรจาใช่ไหมครับคณะที่ไปเจรจาเขาก็คิด วิธีการขั้นตอนต่างๆกันไป ทีนี้ ผมมาเห็นผมก็แสดงความเห็น
ครับ
วิจารณ์
อืม
เรื่องการเชิญพรรคการเมืองมาหารือ
ครับ
ซึ่งผมเห็นว่า สองพรรคอ่ะมัน ก็ไม่มีความจำเป็นหรือไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปเชิญมาเพราะว่า ใน8พรรคเนี่ย8พรรคเนี่ยก็ส่วนใหญ่ถ้าไม่ทั้งหมดนะก็ส่วนใหญ่
ครับ
ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วในระหว่างหาเสียงว่าจะไม่ร่วมมือกับสองพรรคนี้ ก็เมื่อประกาศชัดเจนแล้วแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนท่าที
อืม
มันก็ จะไปเชิญมาเพื่ออะไร เชิญมาแสดงความเห็นแต่เขาก็แสดงหารือแต่ว่า
อืม
กลายเป็นเขามาพูดเรื่องถ้าจะร่วมรัฐบาลจะมีเงื่อนไขยังไงซึ่ง
อืมใช่ครับ
พรรคเพื่อไทยก็บอกว่าไม่ได้จะไปเชิญมาร่วมรัฐบาลเชิญมาหารือเท่านั้น แต่นี้พอมาเรื่องร่วมรัฐบาลเนี่ย
อืม
ผมไม่ได้แสดงความเห็น ขัดแย้งอะไรกับ แกนนำพรรคเพื่อไทยเลย
ครับ
เพราะว่าผมแสดงความเห็นตามจุดยืนและการประกาศท่าทีของพรรคเพื่อไทยที่ทำตลอดมา
ครับ
ในระหว่างหาเสียงเลือกตั้ง และ
อืม
จนวันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่มีมติเปลี่ยนนโยบายนี้ก็คือ พรรคเพื่อไทยจะไม่ร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐ
อา
ผมจึงกำลังพูดตามพรรคเพื่อไทยทุกประการ ผมไม่ใช่สิ่งแปลกแยกแปลกปลอมนะครับ
ครับ <chuckles> ครับเออๆๆ
ถ้าใครจะไปจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับสองพรรคนี้สินั่นแหละไม่ทำตามมติพรรคไม่ทำตาม
ถ้าอย่างงั้นอา อ๋อ
นโยบายของพรรคเว้นแต่พรรคจะไปประชุมกันแล้วกำหนดท่าทีใหม่
ครับ
ซึ่งก็
อ๋อซึ่งยังไม่มี
ถึงเวลานั้นนะจะคุยกันผมแสดงความเห็นได้ผมก็ค่อยไปแสดงแต่ตอนนี้ผมไม่จำเป็นต้องไป คือผมสามารถแสดงความเห็นของผมได้ว่าผมเห็นว่าพรรคเพื่อไทย
ครับ
ต้องไม่ร่วมกับสองพรรคนี้เนื่องจากประกาศไว้ต่อสาธารณชนโดยหัวหน้าพรรคและโดยแคนดิเดตของพรรค
อืม อืมๆๆๆถ้าอย่างนั้นคุณจรวนครับสมมุติสมมุตินะฮะสมมุติถ้าเกิดว่าเพื่อไทยนี่
ใช่ไหมครับ ครับ
ทิ้งก้าวไกลจริงๆแล้วไปดึงพลังประชารัฐหรือแม้กระทั่งรวมไทยสร้างชาติมาเป็นรัฐบาลข้ามขั้วบอกว่ามันถึงทางตันแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย มันต้องเดินหน้าแล้วเนี่ย คุณจตุรนต์ จะมีจุดยืนส่วนตัวยังไงฮะหรือจะไปบอกเพื่อไทยหรือจะยังไงฮะ
ก็ขึ้นกับว่ามีวาระโอกาสอะไรยังไง ก็
อืม
ต้อง ไปเสนอความเห็นในเวลาโอกาสที่เหมาะสมที่สามารถทำได้
ครับ อื
เพราะว่าผมก็คิดว่า
มๆๆๆ
ถ้าไปทำอย่างนั้นเลยเนี่ยมันจะ เป็นความเสียหาย
ครับ
จะเกิดความเสียหายต่อบ้านเมือง
อืม
และต่อพรรคเพื่อไทย
ครับครับ
นะครับก็คือว่า มันก็จะไม่มีทางได้รัฐบาลที่ชอบธรรม
อืม
ไม่ได้รัฐบาลที่ประชาชนยอมรับ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้รัฐบาลที่จะสามารถนำนโยบายสำคัญสำคัญ ไปสู่การปฏิบัติได้
อืมๆครับ
และอย่างก็คือมันเสี่ยงต่อการ จะทำให้เกิดวิกฤตทางการเมืองเนื่องจากเกิดวิกฤตศรัทธาต่อรัฐบาล และต่อพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้อง
อา ครับครับ
ก็ต้องไปเสนอความเห็นก็ สมัยนี้ก็เสนอความเห็นผ่าน Twitter Facebook ก็ได้ด้วยนี่ครับ
ครับ อาๆๆคือเอางี้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยณตอนนี้ในมุมของคุณจาตุรนต์เนี่ย สิ่งที่มันติดอยู่ตอนเนี้ยที่มันไปต่อไม่ได้เนี่ยตกลงมันติดที่ว่าก้าวไกลเขาไม่ยอมถอย112หรือนโยบายที่หลายคนเป็นห่วงหรือตกลงมันติดอยู่ที่สวก้าวไกลเขาพยายามจะบอกว่าเฮ้ยคุณจะมาบอกว่าติดที่พรรคอันดับหนึ่งได้ยังไงมันติดที่กติกาติดที่สวในมุมคุณจาตุรนต์ว่าไงครับ
ครับ นะ เวลานี้ก็ไม่มีใครทราบนะครับนอกจาก พรรคการเมืองนั้นๆและสวแต่ละคนว่าติดที่อะไรกันแน่ใช่ไหมครับเพราะว่าพูดเหมือนกับว่าติดที่112บ้างติดที่พรรคการเมืองบ้าง แต่ว่าในส่วนของพรรคการเมือง
ครับ
4-5 พรรคเนี่ย ก็อาจจะเน้นไปที่ พรรคก้าวไกล ไม่ใช่เฉพาะ112 นะครับนั่นก็เป็นข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นส่วนสวเนี่ยก็พูดต่างๆกันไปเราก็ไม่รู้ว่า
อืม ครับ
ติดเพราะอะไรกันแน่
ครับครับ
ถ้าจะรู้ก็คงต้องถามกันมากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีส่วนอื่นที่ติดอีกนะเช่นว่าพรรค 4-5 พรรคที่มานี่ ก็8 พรรคเขาก็ไม่รับ2พรรค
ครับ
ใช่ไหม
อาใช่ครับ
ณขณะนี้ต้องเรียกว่า8พรรคไม่รับ พรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรค
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
ครับ
ไม่รับที่จะร่วมรัฐบาล
อืม
ก็ไม่ต้องฟังว่าสองพรรคนี้จริงๆก็ไม่ต้องฟังว่าสองพรรคนี้ มีเงื่อนไขอะไรยังไง
ครับ อาๆๆๆครับอีก
นะครับ ส่วนสวเนี่ยสวติดเพราะอะไรกันแน่
อา
ก็ สว
คือตอนเนี้ยการ
เน้นมาที่พรรคการเมือง
ใช่ไหมครับเออ
แต่ว่าก็ไม่ได้พูดกันทุกคนนี่ใช่ไหมครับ
ครับๆอืมๆ
เขาก็พูดแสดงความเห็นกันไม่กี่คนเวลาขานชื่อเวลาพูดทีละคน แต่ละคนก็ไม่ได้บอกว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ใช้วิธีงดออกเสียง
ครับๆ
แต่มันมีผลทำให้สวเป็นผู้กำหนดว่าใครจะเป็น รัฐบาลก็คือเขาไม่ให้พรรคก้าว ไม่ให้คุณพิธาเป็นนายกละในครั้งที่หนึ่ง
ครับอืม
ที่ต่อไป จะติดเพราะอะไรอีก
อืม
แต่ว่าเมื่อติดแล้วเนี่ยจะแก้ยังไงใช่ไหมครับมันก็อยู่ตรงนั้นว่าเมื่อติดแล้วจะทำยังไง
ครับ อืม
ถ้าสวบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ครับๆ
แล้ว8พรรคก็ต้องทำตามสวทุกประการเนี่ย มันก็เท่ากับยกอำนาจการตัดสินใจให้สวซึ่งมาจากการแต่งตั้งโดยหัวหน้าคณะรัฐประหาร
ครับ
อันนี้มันจะถูกหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมครับมันจะ
ครับ
คือระบบเขาวางไว้เพื่อให้สวเนี่ยสามารถขัดขวางการตั้งนายกก็ได้สนับสนุนก็ได้แล้วแต่สว
อืม ครับ
ทีนี้พอสมประโยชน์กันอย่างสมัยพลเอกประยุทธ์เขาก็ตั้งกันไป แต่พอไม่สมประโยชน์กันมันก็ เขาก็ใช้วิธี งดออกเสียงก็คือไม่สนับสนุนแล้วก็ทำให้ไม่ได้เป็น
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าเรา ซึ่งอยากเห็นบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย อยากเห็นรัฐบาลที่เป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนที่แสดงออกในการเลือกตั้ง
ครับ
เราจะถือหลักว่าสวต้องการยังไงก็ไปทำตามความต้องการของสวซะให้ครบถ้วน จะได้ตั้งรัฐบาลได้
อืม
ซึ่งมันอาจจะขัดแย้งกับเจตนารมณ์ของ ประชาชนที่แสดงออกในการเลือกตั้ง เราก็จะกลายเป็นไปทำอะไรที่
ครับ
มันไม่ตรงกับประชาชนเลย
ต
มัน้ก็ไม่ถูกนะ
องเอาตามใจสว อา คุณ
สวควรจะทำตามเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
จาตุรนต์อย่างงี้ ครับครับคุณจาตุรนต์ครับแบบนี้ได้ไหมครับคือณตอนนี้เนี่ยมีการพูดถึง การรอ10เดือนเลย ให้สวเนี่ย
ครับ
หมด โอกาสในการเลือกนายกรัฐมนตรีคุณกนวีสืบแสงพรรคเป็นธรรมเสนอแนวทางนี้บางคนบอกอ่ะก้าวไกลก็เกาะกับเพื่อไทยไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยในมุมของคุณจาตุรนต์เนี่ยรอ10เดือนบางคนบอกเขารอมา 8-9 ปีแล้วรออีก10เดือนจะเป็นอะไรไป คุณจาตุรนต์มองข้อเสนอนี้ยังไงฮะ
ผมเองก็เคยพูดทำนองนี้นะแต่ว่าผมพูดในความหมายว่า ไม่ต้องกลัวว่า8พรรคจะไม่มีทางเป็นรัฐบาลตลอดไป เพราะว่า
ครับ
อีก10 เดือนสวหมดอำนาจ ก็ต้องตั้งรัฐบาลได้แน่ อันนั้นคืออย่างช้าเขาก็จะได้เป็นแต่ว่าผมก็ไม่ใช่บอกว่าอยากจะ
อืม
ให้รออย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร
ครับ
เป็น อยู่เฉยๆกันไปก็อยู่กันไป ไม่ใช่แบบนั้นก็คือต้องพยายาม ทุกๆฝ่ายต้องพยายามเรียกร้องให้ตั้งรัฐบาลกันขึ้นมาให้ได้ เร็วที่สุด นะครับแต่ว่าทีนี้ ไอ้การ รอเนี่ยมันก็ คนก็พูดอยู่ว่าจะเกิดเป็นความเสียหายใช่ไหมครับ
ครับอืม
ทำให้ ไม่มีรัฐบาลแก้ปัญหาประเทศไม่ได้อันนี้ก็จริง
ครับ อืมๆ
ถ้าเรามีรัฐบาลที่แก้ปัญหาประเทศได้ โดยไม่ต้องรออันนี้จะดีที่สุด
ครับ อา
แต่ถ้ามีรัฐบาลแล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้ หรือมีรัฐบาลแล้วยิ่ง
สร้างปัญหา
สร้างปัญหาทำให้เกิดปัญหาหนักเข้าไปอีก
ครับ
เราก็ต้องคิดเหมือนกันนะถ้างั้นก็รอไปอีกหน่อยได้ไหม
อา
เช่นถ้าได้รัฐบาลที่ไม่ชอบธรรม รัฐบาลที่
ครับ
เกิดวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่
ครับ
กลายเป็นวิกฤตการเมือง หรือเกิดรัฐบาลที่ นโยบายคืออะไรก็ไม่รู้ไม่ตรงกันเลยมาคนละไปคนละทิศคนละทาง
อืม
มันก็จะแก้ปัญหาไม่ได้เหมือนกันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องหาความพอดี กับมันต้องมีหลักเหมือนกันว่าอย่างนักธุรกิจคิดว่า ไม่มีรัฐบาลเนี่ยเศรษฐกิจเสียหายแน่เสียหายเป็นแสนล้านก็ต้องรีบไปพูดกับสวเข้า
ครับ
ไม่ใช่พูดลอยๆแบบโยนภาระมาที่พรรคการเมืองอย่างเดียว
อืม
นะครับแล้วก็ต้องคิดด้วยเหมือนกันว่า ถ้าได้รัฐบาลที่ไม่ชอบธรรม และแก้ปัญหาไม่ได้ มันก็จะไม่ใช่เสียหายแสนแสนล้านแสนล้านนะมันอาจจะเป็นล้านล้าน
ครับ ครับ
เหมือนอย่างที่เคยเสียหายมาแล้วตอนที่มีรัฐบาลมาตลอด9ปี9ปีที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่มีรัฐบาลนะครับความเสียหายของประเทศที่เกิดขึ้น
เออๆครับ
มันเสียหายเพราะมันมีรัฐบาลที่ไม่ชอบธรรมรัฐบาลที่เป็นเผด็จการเต็มที่อยู่5ปีประเทศจึงเสียหายยับเยิน
ครับ อืม
ไม่ใช่เสียหายเพราะไม่มีรัฐบาล
ครับ
4ปีหลังก็ไม่ใช่เสียหายเพราะไม่มีรัฐบาลแต่เสียหายเพราะมีรัฐบาลที่มันไม่ชอบธรรม
อืม
ใช้กติกาโกงมา
ครับ
และตรวจสอบไม่ได้ นะครับมันก็เลย
อืมๆ
ทำให้บ้านเมืองเสียหายและที่สำคัญคือไม่เป็นที่ยอมรับของนานาชาติ
ครับ ครับอื
ของต่างประเทศ
มๆได้ครับ
ทีนี้ถ้าเราจะตั้งรัฐบาลเราก็ต้องคิดว่าทำยังไงตั้งรัฐบาลที่เป็นที่ยอมรับของ นานาประเทศและ ประชาชนคนไทยเอง